หากเห็นสมควรให้เธอได้มีงานทำในช่วงปิดเทอมนี้คอมเมนต์เลข4มาหรือพี่น้องครับมาฝากฟังช่วยผมฟังไปพร้อมๆกันกับการบทสัมภาษณ์ครั้งนี้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอเดินทางมาพบผมเพื่อเธอจะมาสมัครงานตกใจหมดครับนึกว่ามีเรื่องคดีอะไรต่างๆเข้ามานะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เธอเข้ามา FC ไอจอนนี่เบิงซอยเด้อมักน้ำบอขันมักน้ำกะฟังซอยน้ำนะครับฟังซอยน้ำคอยพิจารณาและตัดสินใจซอยไอจอนนี่น้ำนะครับเนาะ น้องชมพู่เป็นชาวโคราชนะครับมาอยู่อุบลเรียนอยู่ชั้นปี
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
3ก็คือปิดเทอมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะตอนนี้ปิดเทอมอยู่ค่ะ
อ๋อ ปิดเทอมก็เลยอยากจะหางานเพื่อหางานหาเงินเพื่อส่งตัวเองเรียนหนังสืออ๋อ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วคุณพ่อล่ะ
คุณพ่อเสียตั้งแต่ม.4 แล้วค่ะ
อ๋อคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ม.4 ท่านป่วยแล้วครับ
ใช่ ค่ะ ประสบอุบัติเหตุค่ะ
ประสบอุบัติเหตุโอ้พี่ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ
ใช่ ค่ะ
แล้วคุณแม่ล่ะ
คุณแม่เสียแล้วเหมือนกันค่ะ
โอ้โหคุณแม่ก็เสียเลยเหรอ
เสีย ใช่ค่ะเสียตามคุณพ่อเลยตั้งประมาณม.6 ก็เสีย
หนูก็อยู่ตัวคนเดียวเลยดิงั้นนะ
ใช่
โอ้ยพี่น้องครับตาซื้อโตนแห้ง พ่อก็เสียแล้วแม่ก็เสียไปแล้ว อยู่ตัวคนเดียวหาเงินส่งตัวเองเรียนก็เท่ากับว่าหาเงินส่งตัวเองเรียน
ใช่ค่ะ
อ๋อ กับว่า ขันภาษาบ้านเฮากับขาดความอบอุ่นเนาะครับเนาะ พ่อกับบ่มีแม่กับบ่ยั่งนะครับ เสียชีวิตไป2คนฟังแล้ว จากปากเธอก็เหมือนกับว่าเธอ อยู่ตัวคนเดียว หาเงินส่งตนเองเรียน นะครับก็เอาเป็นว่าณเวลานี้ต่อจากนี้ไปพี่น้องผม FC ผมไม่ว่าจะ FC ทั่วประเทศหรือต่างประเทศนะครับ ฟังช่วยผมหากท่านเห็นว่า เด็กคนนี้เห็นควรที่ให้ผมรับพิจารณารับร่วมทำงานเพื่อให้เธอได้มีเงินนะครับส่งตัวเองเรียนหนังสือคอมเมนต์เลข4มาหากไม่เห็นควรด้วยก็คอมเมนต์เลข0ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรครับ
ชมพู่ค่ะ
น้องชมพู่นะครับยังเรียนอยู่รัฐศาสตร์เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ม.อุบล
ค่ะ
ก็ปิดเทอม
ค่ะ
ครับก็ไม่กลับบ้านเหรอปิดเทอม
ไม่กลับค่ะคือหางานทำแบบทุกครั้งที่ปิดเทอมก็หางานทำตลอดค่ะ
อ๋อว่าถือว่าเธอมีความคิดที่ใช้ได้ต่างจากอีกหลายๆคนที่มีความพร้อมทางด้านครอบครัวที่ยังมีคุณแม่คอยให้กำลังใจที่มีคุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ให้กำลังใจแต่กลับไม่รู้จักทำมาหากินไม่รู้จักทำงานไม่รู้จัก
ใช่
ช่วยเหลือตนเองก็เอาเป็นว่านะ หากหนูได้รับโอกาสจากพี่จอนนี่ตรงนี้
ค่ะ
ก็จะให้ช่วยงานทั้งภรรยาพี่ ซึ่งภรรยาพี่ก็เขาแกขายของออนไลน์
ค่ะ
แกก็ต้องใช้ต้องคิดต้องอะไรที่คอยประสานงานจากพี่ส่งต่อภรรยาพี่
ค่ะ
และก็ช่วยประสานงานติดตามงานจดงานของพี่จอนนี่ ตามพี่จอนนี่ไปทุกที่ที่พี่จอนนี่ไป
ค่ะ
เพราะว่างานพี่จอนนี่มันมีตลอด โดยที่พี่ก็ไม่สามารถที่จะจำได้ทุกเรื่องราว จึงจำเป็นต้องหาเลขาส่วนตัว
ค่ะ
หนูพร้อมลุยไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมลุยเนาะพร้อมสู้ชีวิต
ค่ะ
พร้อมสู้งานเนาะพร้อมสู้งาน
ค่ะ
เอาเป็นว่าน้องเขาพร้อมสู้งาน พร้อมลุยเพื่อประสงค์จะหาเงินส่งตนเองเรียน หากเธอได้รับโอกาสจากผม ผมก็จะให้เงินเดือนเธอใช้ และก็ให้สวัสดิการต่างๆ เธอ อย่างน้อยๆก็ถือว่าได้ทำบุญ เพราะเด็กคนนี้พอฟังแล้วก็รู้สึกเศร้าใจ ก็เท่ากับว่าเป็นเด็กกำพร้าคนหนึ่งนะครับ ที่ขาด ทั้งพ่อขาดทั้งแม่นะครับกำลังใจก็คงจะต้องแกคงจะต้องสร้างด้วยตัวของเธอเองนะครับ ก็ ชื่อน้องอะไรนะ
ชมพู่ค่ะ
ฝากติดตามดูครับว่า น้องชมพู่จะได้รับโอกาสจากจอนนี่หรือไม่ เบื้องต้นนะเวลานี้
ค่ะ
พี่จอนนี่ ให้ผ่าน 50%
ขอบคุณค่ะ
แต่อีก 50% รอดูจาก FC พี่จากทั่วประเทศและที่อยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
ว่าจะให้กำลังใจน้องชมพู่ได้มีงานทำในช่วงปิดเทอมหรือไม่ นะครับ หากทุกท่านเห็นสมควรว่า ความตั้งใจเธอที่เธออยากมาทำงานกับผมนะครับ ความตั้งใจของเธอที่อยากมาทำงานกับผม หากเห็นสมควรให้เธอได้มีงานทำในช่วงปิดเทอมนี้ คอมเมนต์เลข4มาหรือคอมเมนต์อะไรก็ได้หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจเธออะไรก็ได้นะครับ